สวัสดีครับ เข้าสวนไปหาเบิ่งของแพง โอ้ยบ่ทันราคานำเขา เบิ่งข่าวช่องเจ็ดเมื่อวาน เพิ่นว่ามะพร้าวน้ำหอมลูกละหกสิบบาทว่าซั่นว่า เลยเข้ามาเบิ่งของเจ้าของ บ่ติดลูกจักเม็ด <laughs> โอ้ย มันแล้งครับ มันแล้ง มันแล้งหลายเลยบ่ติดลูกเลยครับ อืมย่างไปนี่แหละครับเนาะ ปลูกไว้หลายครับ แต่ว่าเขาแล้ง เออ รดน้ำอยู่ แต่ก็บ่ติดนะครับ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วนี่ พูดแล้วใบแห้งดาดเบิดแล้วครับ มันมันบ่ติดลูก มันแล้ง อืมรดน้ำอยู่ครับ แต่ว่ามันหนังแห้งเร็ว เห็นบ่ครับเนี่ยเพิ่นติดทลายดอกมา ครับนี่ก็ล้วนล่วงเบัดจังซี่แหละครับ นี่บ่มีลูกนะครับรอ รอฝนจักหน่อย <laughs> ต้องรอฝนจักหน่อยครับยังสิได้กินนี่แหละครับนี่โอ้แรงอีหลีครับเว้าซื่อๆปีนี้โอ้สุดยอดเลยครับพุ่นครับขนาดหดน้ำอยู่เด้อครับพุ่นกำลังหดน้ำอยู่พุ่นอยู่ แต่ว่าบ่มีหน่วย โอ้ยมาไวๆในเด้อฝนเอ้ยพอได้ขายหน่วยละสี่สิบห้าสิบก็เอาดอก <laughs> เอาครับคลิปนี้ไปส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ